ตอนอายุประมาณ3 ขวบ ฉันนั่งเล่นอยู่หน้ากระจกบานหนึ่งในอพาร์ตเมนต์เก่า ฉันไม่รู้เลยสักนิดว่าชีวิตของฉันจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แม่พาฉันออกไปจากหน้ากระจกบานนั้น ฉันเริ่มดิ้นและกรีดร้อง ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับเด็กเล็กทุกคน แต่เมื่อแม่ปล่อยให้ฉันสงบลง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตั้งแต่วินาทีนั้น ฉันลืมวิธีการพูด รวมถึงวิธีการแสดงอารมณ์และความคิดอย่างเหมาะสม ราวกับส่วนหนึ่งของฉันถูกขังเอาไว้ในกระจกบานนั้น และไม่สามารถเอามันออกมาได้ พ่อกับแม่รีบพาฉันไปพบแพทย์เฉพาะทางสำหรับเด็ก เขาบอกพ่อกับแม่ว่า ฉันมีอาการออทิสติกชนิดหนึ่งที่รู้จักกันในชื่อ PDS NOS อย่างฉับพลัน กระทั่งตอนนี้เอง ฉันยังบอกคุณไม่ได้เลยว่าที่หมอพูดมามันหมายความว่ายังไง แต่สำหรับพ่อกับแม่ มันหมายถึงภาพลูกสาวตัวน้อยที่สมบูรณ์แบบที่เคยวาดฝันเอาไว้ ได้สลายไปจนหมด ไม่นานหลังจากนั้น ฉันก็ถูกพาไปพบนักบำบัดหลายท่าน ทั้งในด้านการพูด ด้านพฤติกรรม และด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ฉันยังคงรู้สึกเหมือนตัวเองติดอยู่ในกระจกบานนั้นตลอดเวลา และฉันก็พยายามแทบตายเพื่อที่จะออกมา ไม่ใช่เพื่อตัวฉันเองอย่างเดียว แต่เพื่อครอบครัวด้วย ไม่นานนัก แม่ก็พาฉันไปสมัครเข้าโรงเรียนประถมสำหรับเด็กพิเศษ โรงเรียนนี้เหมือนสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้พ่อกับแม่ฉัน ในที่สุด ฉันก็ออกมาจากกระจกที่คุมขังฉันเอาไว้ได้ ถึงแม้ฉันจะต้องทิ้งตัวตนบางส่วนเอาไว้ข้างหลัง ฉันก็ไม่สน เพราะในที่สุดฉันก็เป็นอิสระ ฉันใช้อิสระที่เพิ่งได้รับนี้ ทำความรู้จักกับเพื่อนที่เป็นเหมือนกับฉันหลายต่อหลายคน มันทำให้ฉันมีความสุขมากๆ ที่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่อย่างลำพังอีกต่อไป การเรียนในช่วงประถมและม.ต้น ผ่านไปด้วยดีทีเดียว ฉันเริ่มทำงานอดิเรกอย่างร้องเพลง การแสดง วาดภาพ และเขียนนิยาย ฉันยังค้นพบว่าตัวเองรักดิสนีย์ สตูดิโอจิบิ อนิเมะ และวิดีโอเกมอย่าง Kingdom Hearts แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องขึ้นม.ปลาย พ่อกับแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี พวกท่านจะส่งฉันเข้าโรงเรียนรัฐธรรมดาก็ไม่ได้ เพราะฉันคงเอาตัวไม่รอด ดังนั้นพ่อแม่และผู้ปกครองคนอื่นๆอีกหลายท่าน จึงร่วมกันจ้างคุณครูคนหนึ่งจากโรงเรียนเก่าของฉัน และสร้างกลุ่มเรียนขึ้นเองที่บ้าน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างลำบากสำหรับฉัน เพราะฉันเป็นวัยรุ่นที่มีอาการออทิสติก และอารมณ์ของฉันมันก็พุ่งพล่านไปทั่ว รวมทั้งยังต้องอยู่กับคนที่เป็นแบบเดียวกันอีก การเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเอง ก็ส่งผลเสียกับฉันเช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ผ่านมันมาได้จนเรียนจบ ตอนนี้ก็มาถึงอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลย การโตเป็นผู้ใหญ่ นั่นหมายถึงการหามหาวิทยาลัยเรียน หางานทำ และทำกิจกรรมที่ผู้ใหญ่คนอื่นเขาทำกัน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นข้อจำกัดสำหรับฉัน เมื่อถึงตอนนี้ความมั่นใจในตัวเองของฉันก็ทลายลง ฉันเข้าเรียนในหลักสูตรสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แต่ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ ตอนนี้ฉันกำลังสับสนและประหม่ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีคนอื่นอีกมากมายเหลือเกินที่เรียนที่นี่ และมองหาโอกาสในการทำงาน ซึ่งในความเป็นจริงนั้น โอกาสมีอยู่น้อยมาก ไม่ว่าจะสมัยที่ฉันเรียน หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันก็ตาม มีเพียงแต่โชคและความเอื้อเฟื้อเท่านั้น ที่จะทำให้ฉัน และคนที่เป็นเหมือนกันอีกมากมาย สามารถหางานทำได้ มันยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปอีก เมื่อคิดไปถึงน้องสาวสองคน ที่เรียนจบม.ปลายมาแบบสบายๆ และเพิ่งสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยชื่อดังได้ แค่เรื่องที่พูดมานี้ก็ขยี้ความมั่นใจในตัวเองของฉันจนไม่เหลือ ฉันกลับมารู้สึกโดดเดี่ยวและถูกกักขังอีกครั้ง เพียงแต่ครั้งนี้ฉันสร้างกรงขังขึ้นมาด้วยตัวเอง ฉันเริ่มรู้สึกหดหู่และไร้ค่าอย่างรุนแรง ฉันจะบอกพ่อกับแม่ไม่ได้ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง เพราะฉันกลัวเหลือเกินว่าพวกท่านจะมองว่าฉันแค่โกหกหรือเรียกร้องความสนใจ ฉันรู้สึกหลงทางเหลือเกิน ฉันได้งานทำที่ร้านอัญมณีเล็กๆอยู่พักหนึ่ง ในขณะที่เรียนไปด้วย แต่มันก็ไม่ช่วยให้ฉันรู้สึกดีขึ้น อีกทั้งในช่วงเวลาเดียวกันนี้ สุขภาพของคุณย่าก็ทรุดลงอย่างรวดเร็ว หลังจากที่คุณปู่เสียไป ทั้งความเครียด ความเศร้า ความเคลือบแคลงใจต่อตัวเอง และอารมณ์เกลียดก็ส่งผลร้ายต่อสุขภาพจิตของฉัน แต่หลังจากนั้น ฉันก็ได้พบการปลอบประโลมและความมั่นใจที่ตามหาแทบเป็นแทบตาย ทีละเล็ก ทีละน้อย เพราะในช่วงนั้น ฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการท่องโลกออนไลน์ นั่งดู YouTube เพื่อฆ่าเวลา และตอนนั้นเองที่ฉันได้เจอกับเด็กหนุ่ม ที่จะกลายมาเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉัน ขอเรียกเขาว่าบีละกัน บีกับฉันคุยกันทางออนไลน์ และแต่งเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ชอบด้วยกันเสมอ ไม่นานนัก มันก็ทำให้เราเขียนออกมาเป็นซีรีส์เล็กๆ และนั่นทำให้เราได้เจอกับเอส ซึ่งเป็นศิลปินมากพรสวรรค์ และเป็นนักเขียนที่เก่งมาก พวกเรา3คนแต่งเรื่องกันทุกรูปแบบอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พวกเรายังเป็นเพื่อนกันมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรเทียบได้กับตอนที่ฉันเจอคนคนหนึ่ง ผู้ที่ช่วยพาฉันแหกออกจากกรงที่ขังตัวเองออกมาได้ จาเลตหนุ่มผมแดงสุดหล่อที่มีนัยน์ตาสีฟ้าน่าหลงไหล เขามีรูปร่างสูงโปร่งและเป็นคนที่นิสัยน่ารักที่สุดคนหนึ่งที่ฉันเคยเจอมาเลย เขากับฉันเจอกันที่ค่ายฤดูร้อน และสิ่งแรกที่เขาสังเกตเห็นก็คือเสื้อเกม Kingdom Hearts ที่ฉันใส่ ต่อจากนั้นเราก็คุยกันเรื่องสิ่งที่เราชอบ ทั้งเรื่องหนัง รายการทีวี อนิเมะ และวิดีโอเกม น่าประหลาดมากที่เรามีหลายอย่างที่เหมือนกัน เราเจอกันที่ค่ายอีก2แห่ง ก่อนที่เราจะแลกเบอร์โทรกัน หลังจากนั้นเราก็ส่งข้อความหากันไม่หยุด ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นสวมบทบาท และสร้างเรื่องราวผจญภัยสนุกๆร่วมกัน จากนั้นอยู่มาวันหนึ่ง จาเลตก็ชวนฉันไปงานเต้นรำฤดูหนาวที่โรงเรียนของเขา ฉันตอบตกลงโดยไม่ต้องคิดมาก ฉันรีบไปซื้อหาเดรสใหม่ วันงานฉันขับรถไปที่โรงเรียนเขา และเจอเขายืนอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ฉันแอบหวังให้เขาใส่แค่เสื้อเชิ้ตสวยๆ กับกางเกงยีนสักตัว แต่เขากลับใส่ชุดสูทสุดสง่า เราเข้าไปข้างใน เต้นรำ แล้วก็คุยกัน กลุ่มเพื่อนของเขาและฉันคุยกับเขาเรื่องความไม่มั่นคงที่ฉันต้องเผชิญอยู่ในตอนนั้น เขาช่างอบอุ่นและเข้าอกเข้าใจฉันเหลือเกิน หลังจากนั้นเราก็ไปนั่งด้วยกันที่โซฟาซึ่งอยู่ตรงมุมห้อง แล้วก็คุยเล่นกันต่ออีกพักหนึ่ง แล้วเขาก็กุมมือฉัน และสารภาพว่าเขาชอบฉันมากจริงๆ ด้วยความเขิน ฉันพยายามคิดหาวิธีตอบกลับ แต่ฉันก็ไม่รู้จะตอบยังไง ฉันเลยคิดว่าจูบเขาที่หน้าผากตอนที่เขาหลับตาสิ แบบนั้นเขาจะได้รู้ว่าฉันก็ชอบเขาเหมือนกัน ฉันจึงบอกให้จาเล็ตหลับตา ซึ่งเขาก็ทำตาม ฉันเลยโน้มตัวไปเพื่อจูบหน้าผากเขา ในขณะที่ฉันยังไม่ทันรู้ตัว จาเล็ตก็ลืมตาขึ้น แล้วขยับเข้ามา ทำให้เราจูบกันที่ริมฝีปาก ฉันถึงกับทำอะไรไม่ถูก แต่ก็ไม่ได้ผลักเขาออกไป ฉันจูบเขาต่อ และนั่นคือตอนที่พวกเรากลายมาเป็นคู่รักกัน ตอนนี้เราคบกันมาเกือบจะ4 ปีแล้ว และฉันก็มีความสุขที่สุดไม่เปลี่ยน ฉันมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และตอนนี้ฉันก็มีงานที่มั่นคงทำ แต่ทุกอย่างที่พูดมา มันจะเปลี่ยนความจริงที่ว่าฉันเป็นออทิสติกหรือเปล่า ไม่เลย แต่เพราะออทิสติกเนี่ยแหละ ที่ช่วยให้ฉันค้นพบตัวตนในแบบที่ตัวฉันเอง และคนอื่นๆอีกมากมายไม่อาจนึกฝัน ฉันหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจ และช่วยผลักดันให้คุณที่กำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ ที่ไหนสักแห่งในโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้